<coughs> เหี้ยเจ็บคอ <coughs> มาครับท่านผู้ชมครับเรามาต่อกันที่เกม Siren นะครับ อันนี้เราอยู่ด่านของทามอนแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ทามอน อ๋ออันนี้ก็มีครอบครัวกำลังดูข่าวทีวีอยู่ เฮ้ยเกิด แผ่นดินไหวเฮ้ยแผ่นดินไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านจะ ถล่มแล้วเว้ย โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อหมู่บ้านฮานุดะก็โอ้โห ถล่มเละเลยครับท่านผู้ชมนี่แผ่นดินไหวนี่ อ๋ออันนี้เด็กนะครับนี่ พ่อแม่หายไปแล้ว อ๋ออันนี้เนี่ยหาแม่ กินในคัสซีน อ๋อโยริโกะทำแล้ว
I told you not to drink from there.
ฉันบอกเธอแล้วว่าไม่ให้ ดื่ม
I hope you stayed here like I told you. Listen, they didn't attack for no reason. Somebody is controlling them.
ใครสักคนกำลังควบคุมเขา
We have to stop whoever's behind all this madness. From now on, don't listen to what anybody else says, okay? Just do as I tell you to do. Promise me.
Don't I always do what you tell me to do? I think we should hurry up and try to get help before we do anything else.
เอาแล้วเอาแล้วไงมีเสียง ของชิบิโตะอยู่แถวนั้น
It's coming after us.
ด้วย
We can't be safe here. Come on. Let's go.
ไปกันอ่ะ ต้องลุยแล้ว ภารกิจด่านนี้ก็ต้องกำจัดเจ้าตัวชิบิโตะอีกตัวหนึ่ง มานี่คนสวย มากับพี่มา ไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่ <laughs> มา ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวหรอก พี่อยู่นี่จ้า <laughs> เดี๋ยวมันต้องทางซ้ายมือเดี๋ยวนะ อันนี้บ้านร้าง อันนี้บ้านร้างนะครับนี่ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ไงเจอแล้วชิบิโตะเหี้ย อันนี้เหมือนเป็นชิบิโตะมันเหมือน แมงมุม ตอนนี้ชิเปโตะนี่ เต็มไปด้วยเมือง เอ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนผมเห็นชิเปโตะอีกตัวหนึ่ง มันเหมือนตัวนั้นมันเหมือนแบบบินได้ ตอนนี้หมู่บ้านฮานุดะนี่เต็มไปด้วยชิเปโตะเต็มไปหมดเลย มีไหมอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนะ นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยนี่ไงยิง โอเคยิงแล้ว โอเคเรียบร้อย โอเคจบนะเรียบร้อยนะ <laughs> ฮ่าฮ่าเจอแล้วตัวนี้ นี่ไง ยิง เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปได้ไหม เดี๋ยวขอเติม reload หน่อย ปั๊บขึ้นได้เว้ย แล้วขับได้ไหมเนี่ยน่าจะขับไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีกระสุนหยิบ นี่เอากระสุนไปด้วยเผื่อไว้เผื่อไว้ นี่ออกไป Get out the car Get out the car <laughs> ในป่า ในป่านี่มืดนะมืดตื้อเลย ท่านผู้ชมดมตูด เสียง เนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่า <coughs> ในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง <coughs> มีของไอเทมอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย ไม่มีนะ เดี๋ยวต้องไปดีกว่า เดี๋ยวต้องออกจากที่นี่แล้ว <coughs> โอ้ยอาย เดี๋ยวเราต้องไปซ้ายมือ โอ้โห damn แม่งจะมีสัตว์ประหลาดโผล่มาไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยห้องนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยห้องนี้อะไรอ่ะ เข้าไปซ่อนอ่ะ เผื่อจะมีไอเทมบ้าง เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเฮ้ยเฮ้ยชิปิโตะอย่านะเฮ้ย อย่านะอย่านะ เอา อะไรเนี่ย เหมือนเธอกำลังเจอของอะไรบางอย่าง
It's kind of...
อะไร อะไรอ่ะ
I'll keep it just in case.
เป็นผ้าเหรอ มันคืออะไร อ่ะมา come here come here มาออกมา ออกมาได้เลยจ้าตัวเธอมา เดี๋ยวขึ้นบันไดนี่ ต้องขึ้นหุบเขาแล้ว ต้องขึ้นภูเขาแล้ว นี่ปีน อันนี้ดึงพูอัพ ปั๊บนี่เพื่อน เดี๋ยวขอดูก่อน เอ๊ะเจออะไรเอ่ยเจอแล้วตัวหนึ่งนี่ มึงเสร็จกูแน่ เดี๋ยวขอปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันจับได้ อย่าให้มันรู้ตัวนะจ๊ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย นี่ไงยิงเร็วเร็วเร็วยิงเลย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ เฮ้ยอีกเจ้าชิมิโตะ มันอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอมาก่อนเดี๋ยวขอตั้งหลักใหม่มา จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตัวนี้แหละ ป๊าบนี่เรียบร้อย <laughs> เป็นไงเฉียวเฉียบ นี่โดนยิงเลยอีกตัวหนึ่ง ก็ภารกิจนี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ไง Mission is complete นี่ ขอเซฟเกมก่อนนะครับท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวเราเล่นด่านต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะรีบเล่นให้ด่านนี้ให้จบให้ได้นะครับ อ้าวอันนี้ก็ด่านของทามอนอีกแล้วนะครับด่านของทามอน อ๋อเป็นด่านเดิมแบบว่ามัน
Professor,
มีภารกิจที่ 2นะครับท่านผู้ชมนี่
what is this place? Where are we? I just don't get it. What's going on?
I told you to wait in the car.
But what's happening? What is this? Why is this happening?
This is exactly why I told you not to come.
ด่านนี้ผม ก็ชอบนะครับ
Professor, we need to find the villagers.
ก็สนุก อยู่
They must be panicking.
Please shut up.
โอ้โหหัวจะปวด อ้อ
What is this?
ปวดหัวแล้ว ปวดหัวอีกแล้ว
Oh my God.
เหมือน เขากำลังเห็นภาพนิมิต มิ ยาโกะ
From now on, you will do exactly as I tell you.
นี่เอง
What?
Until I call you, keep your eyes closed and stay still. Do you understand?
Professor
Oh.
นี่มีกระเป๋าด้วยนี่มีปืนด้วย
Professor, is that
นะ ครับ
a real gun?
Okay.
ก็ปืนจริงดิ จะปืนปลอมได้ไงวะ
Okay.
มา เริ่มเลย อย่าไปกลัวมันท่านผู้ชม ภารกิจแรกก็เสร็จไปแล้วต่อมาที่ภารกิจที่2ภารกิจที่2ก็ต้องขึ้นไปที่ไอเนี่ย
So I'm supposed to concentrate and listen to your voice.
ที่อะไรวะ ภารกิจที่ 2อ่ะมันต้องขึ้นไอเนี่ยแล้วไอหอไอเฟลอ่ะที่เป็นหอแบบ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกหออะไร ช่างมัน <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเราลุยกันต่อ ต้องกำจัดมันให้หมด อย่าให้เหลือ <laughs> ตัวนี้มีปืนใช่ไหมนี่กูก็มีปืนเหมือนกัน นะ เอ้ยอย่ามาแย่มันกับพี่นะ พี่ดุนะหนูไหวเหรอ ข้ามสะพานนี่ สะพานแตกด้วย สะพานเป็นไม้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ้านร้าง โอ้เหนื่อยใจแบบมัน เล่นจนเหนื่อยเลยแบบ ต้องปีนหุบเขาด้วย ต้องปีนภูเขาด้วย เฮ้ยนะฮั่นแน่ไม่ส่งซิเลยนะ เปียคนละส่งซิ <laughs> ว่าไงป้าว่าไง นี่ยิงกระบอกปืน นี่จ่อปืน ทำไมฉันต้องมาทำงานนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ใจร้าย <laughs> เติมรีโหลดหน่อย เฮ้ยอันนี้คือ หลุมฝังศพนี่หลุมศพนี่ เจออะไรไหมเฮ้ย ฮันแน่เจอกุญแจด้วยโอเค เยี่ยม อ่ะหยิบมา เขารักตัวเองนะเขารักท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม <laughs> เดินไปทางไหนดีเดี๋ยวเราต้องลงข้างล่างก่อน มันมีให้แบบว่าให้ปิดไอ้นี่เหรอวะ ปิดปั๊มน้ำเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวนะมันจะอยู่ข้างล่างอ่ะท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวแล้วทางลงอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงทางลงอยู่นี่ น่าจะอยู่แถวนี้ ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ไงเจอแล้วนี่ไงไอ้หมุนฝานี่ เอา กดเอาปิดไม่ได้เหรอ ต้องทำไง อันเนาะโอเค อ่ะ ปั๊บนี่ปิดน้ำ ฮึบฮึบ อ่ะสู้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 อ่ะทามอน อันนี้ท่อน้ำ อ่ะไปเราลุยกันต่อไปอ่ะสู้สู้เร็วสู้สู้อ่ะ เดี๋ยวด่านนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับท่านผู้ชม เราสู้ๆหน่อยอ่ะ ใกล้จะชนะแล้ว มันต้องขึ้นหออยู่ตรงไหนหอไอ้นั่นน่ะ อันนี้บ่อน้ำไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวมีผีอยู่มันอยู่ข้างบนเดี๋ยวต้องฆ่ามันเดี๋ยว เราต้องยิงมัน นี่ I shoot everyone <laughs> นี่ เบื่ออ่ะ จะร้องทำไมร้องทำไมฮะ เดี๋ยวนะบันไดอยู่ไหน เดี๋ยวบันไดอยู่ไหนนะ เดี๋ยวขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนเดี๋ยว โอเคเรียบร้อย เสร็จ หนู นี่ไงเจอแล้วบันไดอยู่นี่โอเค นี่อันนี้ไงหอนี่ เฮีย เฮียไม่เห็นกูนะ เดี๋ยวขอดูก่อน โอเคไม่มีแล้ว โอเคทางสะดวกแล้ว จวบจวบ ฉันมาทำอะไรที่นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังอย่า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  เฮ้ยหลบอีกก้าวหนึ่ง โอ้โหต้องหลบแบบก้าวอีกก้าวหนึ่ง <laughs> ค่อยๆอ่ะ ทีละ step ทีละ step อย่านะอย่า เอาล่ะน่าจะขึ้นไปได้แล้ว มันไม่มีกระสุนแล้ว แต่เรามี กระสุนกระปู <laughs> อ่ะ โอเคเสร็จแล้วโอเค แล้ว มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมเนี่ยเอ้ย น่าจะจบเกมแล้ว อ้าวเฮ้ยมีเด็กผู้หญิงขอความช่วยเหลือ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยมีแสงไฟด้วย มาเรียกชื่อหามิสซิสโคโทอะไรนั่นน่ะเออ อ๋อมันอยู่นั่นเสียงไฟอยู่นั่นเออ โอเคภารกิจ2พี่โชไปแล้วนะครับเย่